เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox เช่นเคย วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เฮ้ย ไม่ใช่ อยู่ใน map Squid Game นั่นเองนะครับ มา ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้องวิ่งไปตรงนู้นก่อน
Yes.
เพื่อเข้าใช่ไหม น่าจะใช่ละนี่ไง ชื่อ ขึ้นเลยคือเท่เลยอะคือไม่ได้เล่น Roblox มานานเลยนะครับ ก็มีแบบมีร้านคงร้านค้าด้วยนี่คือเติม Roblox นะครับ คืออันนี้เขามาเพื่ออะไรนะมารอใช่ไหมน่ะ คืออะไรแล้ว เฮ้ยมันเปลี่ยนชุด อ๋อ อ๋อ นี่ไงเปลี่ยนชุด ไม่เปลี่ยนครับ เอาแล้วกดออกชิบหายแล้ว จุบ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 โอเค เข้าทัน เข้าทันอยู่ โอเค เราก็ต้องรอใช่ไหมนะเราต้องรอใช่ไหมแล้วอะไรจุดดำๆวะ เฮ้ย รอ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 โอเคครับเมื่อกี้ผมก็ได้เลือกเป็นผู้เล่นนะ โอเค คือเมื่อกี้มัน warp มา นี่ไงได้แล้วยินดีต้อนรับผู้เข้าร่วม โอเค คืออะไร มันต้องรอไม่ถึงเมื่อไหร่เนี่ย นี่ไง โอ้โห โคตรยาว ตอนเอ้าอ้าวเดี๋ยวอ่ะฮะ เดี๋ยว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 แล้วทำไมผมไม่ได้เป็นตัวนี้เอาแล้วตัวผมอยู่ไหนวะ เอาอ๋อนี่ตัวผมอยู่นู่นอ๋อนี่ไงเนี่ย มาแล้ว โอเคด่านนี้เอาสแกนไปหน้าถลบแชะนี่ไง โอเคด่านนี้เขาอาจจะให้แบบวิ่งหนีอะไรบางอย่างหรือเปล่า เราวิ่งนะครับนี่กดวิ่ง โอเคโหยามมันโคตรดุเลยเฮียนะ9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปแล้ว ไปแล้วว้าวว้าวว้าววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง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 เข้าประตูใช่เหรอโอเค แล้วทำไงต่อ แล้วทำไงต่อ อ๋อ นี่ไงมันเป็น Squid Game ฮ่า Squid Game เข้านี่ดีกว่าใกล้สุดแล้ว ทำทางขึ้นบันไดไปที่สโมโซโมโซถัดไป โอเค <laughs> พูดอะไรวะเนี่ย รอนะครับ รออีกแล้ว เกลียดการรอที่ผ่านเกลียดแม่โอเคเดี๋ยวผมขอ speed แล้วกันนะ เฮ้ย ไม่ต้อง speed หรอกมันโอโกวาโกชิพิโยสมิราตูดตูดมาแล้ว เริ่มได้ จุ๊บ เอาไอ้ใครตายใครตายอุ้ย เอ้ยเออ ลืมไอ้เหี้ยเอ้ยกูลืม โอ้ทุกคน ตาแรกคือผมหลุดนะครับ โอ้เอาใหม่เอาใหม่ตาต่อไป คือเริ่มใหม่นะครับผม เลือกเป็นผู้เล่นไปละโอเค เมื่อกี้คือตายโง่ <laughs> เอาจริงๆคือทุกคนจะด่าผมก็ได้นะครับว่าผมมันตายโง่ ตายโง่ไม่น่าเลยกู ไม่น่าขยับไปเลยโอ้โหอะไรมา ตอนมันรออีก ลงให้แป๊บ <laughs> โอเค โอ้ผมขอตัดตรงนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันยาวเกิน โอเคนะครับผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราต้องไม่ตายโง่ เราต้องตายแบบถูกวิธีนะครับ เฮ้ย ผมเป็นหมายเลข1แล้วเนี่ย 01 เฮ้ย เฮ้ย คือดูด้านหลังก็ได้นะครับ ด้านหลัง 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 นี่ไง คือตึงแล้ว คือแบบนี้คือผมอาจจะเป็นที่หนึ่งก็ได้ มันเกี่ยวด้วยเหรอวะ โอเค ให้มันพั่มไว้ก่อน โอเค มา พร้อมละ A E I O U มาแล้วจ้า คือผมปล่อยเลย เฮ้ย โอเค ฮะ เฮ้ยตายตายโอ้ตายโอ้ตาย เหงื่อแตกเหงื่อแตกอ่ะไปเร็ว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 
Red light.
เฮ้ยเอ้ยอ๋อฮะไอ้นี่ฮะ
Green light.
ไปไปไป
Red light.
ไอ้โลน ไอ้โลนไอ้โลนทำอะไรไอ้โลน
Green light.
ไอ้โลนไอ้โลนมึง
Red light.
ไอ้โลนมึงรอดได้ไงไอ้โลนมึงขยับขาอยู่นั่นน่ะ มันอาจจะบักหรือเปล่า ชนะละ ชนะแล้ว คือไม่ตายโง่ คือผมบอกเลยผมไม่มีทางตายโง่แล้วจังหวะนี้ แล้วคือนี่ด่านอะไรเนี่ย คือเขาให้อะไรจับคู่ใช่ไหม หรือเปล่า อ๋อ นี่คือผู้เล่นที่แบบโดนคัดออก เฮ้ย เฮ้ย นี่ไอตัวนั้นหรือเปล่าที่มันให้นั้น ยินดีด้วยอุ้ย เฮีย44 44ดอลลาร์เหรอ อะไรอ่ะ คุณได้รับเงิน14ดอลลาร์ เพราะว่าคุณผ่านเกม Squid Game What the fuck เอาไปทำไมว่า44ดอลลาร์จะขอตังค์แม่ซื้อยังดีกว่า เอาใหม่ มา คือตึงแล้ว คือบอกแล้ว คือผมบอกเลย 01 คือรอด ใครที่มาเล่นก็อย่าลืมนะครับ 01 นะ 01 นะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ไม่ต้องรีบนะครับ โอเค ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ แงน ไม่ต้องรีบ ไปด่านต่อไปแล้ว ด่านนี้ด่านอะไรเอ่ย ด่านตรงนี้ อะไรอะครับ โอ้ย แกะน้ำตาล เฮ้ย มาถึงด่านนี้แล้วเหรอพระเจ้า งั้นผมขอไม่แกะแล้วกันนะ ไปทางขึ้นบันได อ๋อ นี่ไง เฮ้ ถ้าเลือกได้อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ ถ้าเลือกอย่างนี้ผมเอาสี่เหลี่ยมดีกว่า ว่าโดนง่ายสุดละ เอาสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม เพื่อนอยู่ด้วย <laughs> เมื่อกี้ยังบอกเอาสี่เหลี่ยมอยู่เลย เอาสามเหลี่ยมซะละ โอเค ได้เลย สี่เหลี่ยม มาแล้ว ทำไงอะ ทำไง มันทำไง เอ้า ทำไงอะ อ๋อ นี่ไง ไม่บอกตั้งแต่แรก โอ้ ชิบหายละ เส้น ยา กี่รอด โอ้ โอ้ รอด รอด โอ้ เสียวตูดเลยกู เรามาดูนะครับว่าทางนี้ก็เป็นยังไงบ้าง อันนี้มันยังไม่รู้วิธีเล่นหรือเปล่าวะ เหมือนกูเลย โอเคนะครับ เราก็ได้ออกมาแล้ว นี่คือผู้รอดชีวิตและผู้เสียชีวิตนะครับ นี่ไง นี่ตัวผมยินดีด้วย คอนกราบอะไรเนี่ย โอ้ ตังค์เพิ่มขึ้น โอ้ คือถ้าเราเล่นด่านชนะก็ตังค์ก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม เฮ้ย เอาสัก 100 ล้านไหม เอาสัก 100 ล้านไหมทุกคน เฮ้ย ดีนะ อันนี้ไปเหยียบหน้าก่อน ตบ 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 เฮ้ย ไม่นะ ลูฟี่ ลูฟี่กูอยู่ไหน ลูฟี่กู ลูฟี่หาย นี่ไง ลูฟี่ มันไปแล้วนี่หว่า รอเพื่อนด้วย รอผมด้วย ได้แล้ววะ อ๋อ นี่ไง ด่านตีกันหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ ด่านดึงอันนั้น มาอยู่ตรงนี้หน่อยสิ อยู่ตรงนี้มา เออ ให้เท่ากันดิ อ้าว เฮ้ย มึงไม่อยู่ทางนั้นกันล่ะ โอเค โอเค นี่ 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 กดรัวๆ มาดิ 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 กดที่นี่ ตอนนี้ผมเอาจริงละทุกคน ทุกคนผมเอาจริงละคน ทุกคนทุกคน มาดิเฮ้ยมันคนเดียวหรือเปล่านะ มึงกดดิมึงไม่กดละ ไม่อยากตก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 มึงกดดิ ไม่กดมึงไม่กดมึงกดกดได้ก็ได้ป๊อป ทุกคนอาจจะมีเสียงแบบ ใช่ไหมละ มันต้องกดแรงๆจริงด้วย ถ้ากดแรงมันไม่ได้ โอเคจะได้ ทุกคนได้ทุกคนทุกคนได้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  อันนี้ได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 ้ฮ่าฮ่าฮ่ามาดิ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 ดูดูดูเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ทุกคน โอ้ my god oh my god oh my god เฮ้ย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 ชนะชนะ อาจจะมีเสียงแบบตุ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 บหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ หลายนิ้วนะผมเมื่อกี้ผมใช้4 นิ้วเลยนะ ไม่รอด บอกเร็ว01สโล โอ้โหอยากโคตรยาวเฮ้ยนี่มันด่านอะไรนี่ โอ้อาจจะเป็นเดิน ทางขึ้นบันไดไปที่มอสซอมอ โอเคเอานี่แหละมาเลย ลูกหินคืออะไรอะ เกมที่อะไรอะ สุ่มหนึ่งคนจะถือเลือกทางคนต้องหาสนใจซอมวอเซเลขคู่อ๋อ หินเล็กคู่เลขขี้โอเค จัดไป4
Wow.
คนพอดี มาเลยนายเดี๋ยวเราคู่กับไอ้โลนทองคำ พี่โลนครับ คนเสียคนจะลูกหินน้อยกว่า6โอ้โหอะไรเนี่ยคุณชนะโดยอัตโนมัติถ้าคุณถึง12ลูกหินโชคดี จัดไปครับ เดิมพัน 3,000แล้วกันครับ เหงื่อแตกเลย อะไรมาให้เล่นอะไรอ่ะ คุณจะสูญเสียถ้าคนไม่เห็นสน ขึ้นมาละมาเล่นคือดีอะไรอ่ะ ไม่มันให้เล่นอะไร ไม่ มันคือให้มันให้เล่นแหละ คือมันให้เล่นอะไร อ๋อ A B อ๋อ นี่อาจจะเป็น D ก็ได้นะ The หมายเลขคือ O D D เฮ้ย มาดิ มา โอเค มา เหมือนเล่นไพ่เลยแฮะ มา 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 ชนะ เอ้ย ใช่ปะ ชนะไหม หนึ่ง หรือว่าเรามีหนึ่งวะ เออ <coughs> กูตาย กูตาย ไอหมอนี่ ฮะ ดูเลือดมาดิทุกคน โอเค ให้หมอนี่จบคลิปแล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ช่อง Dark Flame Master นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นอะไรอีก อาจจะเป็นแบบนั่นแหละ เออ บ๊ายบาย อยู่ที่โลงศพแล้วนะครับ ก็กดไลค์ด้วยนะครับ ลูฟี่ ปิดไลค์ จุ๊บ